อ้าว สวัสดีครับทุกท่านครับ โอ้ มากันค่ำนิดหนึ่งนะครับวันนี้ นะครับ เนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ หลายๆท่านก็อาจจะยังอยู่ที่บ้านนะครับ เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะฮะ มีแสงสะท้อนนะครับมาที่ตัวช่องวิดีโอใช่ไหมฮะ เวลาถ่ายทอดยิงสัญญาณออกไปเนี่ย เดี๋ยวขอปรับฟิลเตอร์นิดนึงนะครับอ่ะโอเค ชัดไหมครับ อืม อ่ะ นะครับ สมาชิกทั้ง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ท่านเนี่ยนะครับ ที่อยู่ในห้องติวเนี่ยนะครับ ก็เชิญเพื่อนกันเข้ามานะครับ ตอนนี้มาแล้วนะครับ เก้าร้อยห้าสิบ ท่าน โอเค นะครับ เก้าร้อยห้าสิบ ท่านนี่เราเอาเลยไหมฮะ เอาเลยเนาะ นะครับ วันนี้มันมี มันมีอะไรวิบวิบวับวับมาซะหน่อย <laughs> นะครับ เนื่องจากว่าเราหายไปหลายวันนะครับ ในช่วงที่หยุดยาวนะครับ ในช่วงที่หยุดยาวแล้วก็เดี๋ยวนะ ดูแสงนี้นะครับ มีแสงสะท้อนเข้ามานะนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปรับแสงนิดนึงนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ ทุกท่านสวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับห้องติวของเรานะครับ เอ่อ หลายๆท่านเนี่ยในช่วงวันหยุดยาวก็ไปดูเทปเก่านะครับ ผมเห็นหลายท่านนะครับ ก็แอบไปดูของเก่ามา ซึ่งวันนี้นะครับ ก็เป็นวิชาหลักท้ายๆนะครับ ไม่ใช่วิชาท้ายๆของการติวนะ แต่เป็นกลุ่มวิชาหลักท้ายๆนะครับ พรบ อ่า เขาเรียกว่ากฎหมายว่าด้วยการอำนวยความสะดวกในการพิจารณาอนุญาต ซึ่ง ทุกคนที่เป็นเจ้าหน้าที่ ตามพรบวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง ใครก็ตามที่เป็นเจ้าหน้าที่ตามพรบวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองท่านจะต้องเจอกฎหมายตัวนี้ นะครับซึ่งท่านก็หลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้ว นะครับหลายคน ก็ จะต้องดำเนินการให้เป็นไปตามกฎหมายฉบับนี้ นะครับในฐานะที่เป็น เจ้าหน้าที่ นะ อ่ะรอเพื่อนกันแล้วนะครับก็ต้อนรับกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับห้องติวในวันนี้นะครับเออเดี๋ยว มีประเด็นนิดหน่อย คือกฎหมายฉบับนี้ท่านไปสอบราชการตำแหน่งใดก็ตามนะ นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นต้นมาเนี่ยใครไปสอบข้าราชการ กฎหมายฉบับนี้ต้องออกสอบ นะครับ ออกแค่หนึ่งข้อหรือแค่สองข้อ ก็ถือว่าเป็นสาระสำคัญเหมือนกัน นะครับแต่ก็ออกไม่มาก เราไปดูกันดีกว่าครับท่านสมาชิกที่เคารพทุกท่าน นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต อ่า นะครับ ขออนุญาตเปลี่ยน ขออนุญาตวิ่งไปสลับห้องติวแป๊บหนึ่งนะโอเค นะครับผมอยู่หลายห้องนะฮะ อ่ะนะครับขอกลับมาที่ห้องติวตรงนี้ โอเค คือกำลังจะเปลี่ยนหน้าจอ setting ให้ <laughs> เอาครับท่านสมาชิก เราไปดูของเรากันดีกว่า นะครับ คือในเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นภายใต้พระบัญญัติฉบับนี้เนี่ยนะครับ มันก็มีเรื่องราวหลายประการผมได้เคยติวไว้ให้ท่านสมาชิกแล้ว นะครับถ้าท่านมาทีหลังท่านบอกว่าเอออยากจะดูเต็มๆสักชั่วโมงหนึ่งเพราะวันนี้เป็นการติวสรุป บอกว่าดูเต็มๆได้ไหม คำตอบคือดูเต็มๆได้ครับไปดูในช่อง YouTube กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมมีช่อง YouTube มาประมาณ ยี่สิบห้า ปีแล้วฮะแต่มีคนติดตามอยู่ประมาณ สิบแปด คนนะท่านช่วยเป็นคนที่ สิบเก้า ยี่สิบ ปีนี้ผมหวังว่าจะมีคนติดตามครบ สามสิบ คนน่าจะเป็นพระคุณขอบพระคุณมากนะครับไปติดตามผมด้วยนะฮะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียกำลังใจ และผมบอกอีกทีหนึ่ง ว่า ไอ้ห้องติวของผม เวลาผมทำ YouTube ให้ท่านเนี่ยนะ นะ นี่บอกให้นะ ไม่มีโฆษณาคั่น เป็น YouTube ช่องเดียว นะครับที่ทาง YouTube ขอเอาโฆษณามาลง นี่พูดกัน แบบไม่โม้ นะครับ YouTube ขอโฆษณามาลงแต่ผมบอกว่าอย่าไปลงเลยนะครับ พอไปลงปุ๊บเนี่ยคนที่ดูเนี่ยมันจะขาดตอน จะไม่ได้อรรถรสสวัสดีครับพี่ รัตนาพร นะครับผมก็เลยไม่ เดี๋ยวนะ มีเสียงสะท้อนไหมฮะ เสียงสะท้อนหรือเสียงกระท้อนนะ อ๋อถ้าท่านหนุ่มใต้เนี่ยนะครับมีเสียงสะท้อนปุ๊บเนี่ย ท่านเอา ไปนั่นออกก่อนนะครับอาจจะเปิดซ้ำสองช่อง Channel นะฮะลองกด Request ใหม่ นะครับแล้วก็จะเข้า พอพูดถึงช่อง YouTube ผมนะครับนี่ผมไปตอนนี้ไปที่ไหนผมก็จะโปรโมทช่อง YouTube นะครับให้ทุกคนได้เข้าไปติดตามกันหลายๆคลิปเป็นคลิปฟรีๆเลยนะครับน้องๆหลายคนสอบราชการได้ก็โทรมาขอบคุณใหญ่เลยบอกว่าติดตามทาง YouTube ในเอกสารประกอบการติวของท่านเนี่ย ในเรื่องนี้เนี่ยไม่มีนะครับ นะฮะแต่ก็ไม่ต้องกังวลครับ ข้อสอบมันออกแค่สองข้อออกอะไรบ้างเราไม่พูดมากนะครับ เราไปดูกันเลยดีกว่า นะครับ ข้อแรกเลยครับ ที่ผมพูดเนี่ยมันคือข้อสอบในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทั้งนั้น ข้อที่หนึ่งนะครับต้นปีใครไปสอบที่ดิน กรมที่ดินกระทรวงมหาดไทย ถามว่า คำว่าอนุญาตคืออะไร สอบของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น มันถามว่าคำว่าเจ้าพนักงาน หรือเจ้าหน้าที่ตามพระบัญญัติฉบับนี้หมายถึงเจ้าหน้าที่หรือเจ้าพนักงานตามกฎหมายใดเอาเฉลยก่อนเลย คำว่าอนุญาตหมายถึงรวมถึงการอนุมัติ การให้อาชญาบัตร และการให้ประธานบัตร อาชญาบัตรอนุมัติอนุญาต นะครับให้สัมปทานบัตรให้อาชญาบัตร เป็นเรื่องราวของคำว่าอนุญาตหมดเลย และอย่างที่พูดไปเมื่อสักครู่นะครับว่าใครก็ตามที่เป็นเจ้าหน้าที่ ตามกฎหมายว่าด้วยการพิจารณา ทางปกครองเนี่ย ท่านถือว่าเป็นเจ้าพนักงานหรือเจ้าหน้าที่ ตามพระบัญญัติฉบับนี้ คือเจ้าหน้าที่ตามกฎหมายปกครองนั่นเอง นะครับ กฎหมายฉบับนี้นายกรักษาการ นะครับก็คือนายกประยุทธ์ มาดูเหลืองๆตรงนี้ครับ ศูนย์รับคำขออนุญาตสังกัดใด อันนี้ถามของกรมส่งเสริม นะครับ ศูนย์รับคำขออนุญาตสังกัดที่ไหน คำตอบก็คือศูนย์รับคำขออนุญาตเนี่ย สังกัดสำนักนายกรัฐมนตรีครับถือเป็นส่วนราชการ ตามพรบระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน ท่านต้องโน้ตไว้เลยนะครับ ข้อสอบเนี่ยนะครับมันถามได้อยู่สองประเด็นประเด็นแรกถามว่า ศูนย์รับคำขออนุญาต อยู่ในสังกัดไหน ส่วนใหญ่ตอบผิด เพราะส่วนใหญ่ไปตอบว่าอยู่ในสังกัดสำนักปลัด ผิดครับคำตอบที่ถูกต้องก็คือศูนย์รับคำขออนุญาตนั้นสังกัดอยู่ในสำนักนายกรัฐมนตรี และถือเป็นส่วนราชการ เป็นส่วนราชการตามกฎหมายไหนครับ ตามพรบระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ไม่ใช่เป็นส่วนราชการตามกฎหมายปกครอง ไม่ใช่เป็นส่วนราชการตามพระราชบัญญัตินี้ แต่เป็นส่วนราชการตามพรบระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน ดอกจันที่สองไว้ ดอกจันที่สามครับ การตั้งศูนย์รับคำขออนุญาต เมื่อมันเป็นส่วนราชการตามพรบระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน มันก็จะต้องมีการตรากฎหมาย ถามว่าการตั้งศูนย์รับคำขออนุญาตตราเป็นกฎหมายใด คำตอบก็คือตราเป็นพระราชกฤษฎีกา นะครับ ไม่เหมือนการตั้ง กระทรวงทบวงกรม ถ้าตั้งกระทรวงทบวงกรมเนี่ย ทำเป็นตัวพระราชบัญญัติ แต่ถ้าตั้ง ศูนย์รับคำขออนุญาตมันเป็นศูนย์มันเล็กกว่า มันมีฐานะเหมือนตัวของการตั้งอำเภอนะครับ ก็คือตราเป็นพระราชกฤษฎีกา ตั้งศูนย์รับคำขออนุญาตตั้งอำเภอตามพรบระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน ตราเป็นพระราชกฤษฎีกา ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ กฎหมายสามฉบับ หนึ่ง เจ้าหน้าที่ตามกฎหมายนี้ หมายถึงเจ้าหน้าที่ตามพรบวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง ศูนย์รับคำขออนุญาต เป็นส่วนราชการสังกัดสำนักนายกรัฐมนตรี ซึ่งตั้งได้ตามพรบระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน โดยตราเป็นพระราชกฤษฎีกา ท่านได้แล้วข้อสอบหนึ่งข้อครับ นี่คือข้อสอบหนึ่งข้อ แค่นี้เอง ต่อมาครับ พรบฉบับนี้ ไม่ใช้กับใคร ผมพูดไปหลายครั้งแล้วนะครับ เวลาผมไปติวที่ไหน ผมก็จะบอกให้ว่า ไม่ใช้กับประยุทธ์ ไม่ใช้กับประยุทธ์คือไม่ใช้กับลุงตู่นั่นแหละฮะ ไม่ต้องไปถามว่าท่านประยุทธ์ไหน ลุงตู่ของเรานั่นแหละครับ ก็บอกแล้วว่าลุงตู่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ของรัฐ เราเลยไม่ใช้กับลุงตู่ มันเป็นเทคนิคในการจำครับท่านสมาชิกครับ ที่ว่าไม่บังคับกับประยุทธ์ประยุทธ์เนี่ย นะครับ ลุงประยุทธ์เป็นใครครับ ลุงประยุทธ์เป็นทหาร เป็นนายกรัฐมนตรีก็ถือเป็นหนึ่งในคณะรัฐมนตรี นะขอเลเซอร์ ชี้ให้สวยๆลุงประยุทธ์หนึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีถือว่าเป็นคณะรัฐมนตรีคนหนึ่งเพราะตามรัฐธรรมนูญเนี่ยคณะรัฐมนตรีประกอบด้วยนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีอื่นอีกไม่เกินสามสิบห้าคนรวมตัวนายกก็เป็นสามสิบหกคนเราเรียกว่าคณะรัฐมนตรีเพราะฉะนั้นนายกก็ถือเป็นคณะรัฐมนตรีด้วยนะครับ คณะรัฐมนตรี เวลาประชุมกัน ก็ประชุมกันในสภา นะครับ เราเรียกว่ารัฐสภาแล้วกันเพื่อให้จำง่ายๆคือสภาใหญ่รัฐสภาก็คือสภาผู้แทนราษฎรรวมกันกับวุฒิสภา นี่คือหนึ่ง นะครับ สองครับ ยุทธคืออายุธอะไรครับ ยุติธรรมไงครับยอยุทธคือยุติธรรมทำอะไร ท่านดูทอนี้ นะครับ ทอธรรมชาติทอธงคือคำว่าธรรมชาติ ทอทหารย่อมาจากอะไรครับ ทอทหารก็ย่อมาจากทหาร นั่นเลยครับจำง่ายๆว่าพรบฉบับนี้ไม่ใช้กับใครแค่นั้นเองผ่านไปได้ไหมครับ ผ่านไปได้ ผ่านต่อไปครับ ต่อไปมาดูตัวเลขครับท่านสมาชิกน้องๆที่ดูอย่าลืมกด Subscribe ช่องให้ด้วยนะครับอันนี้เป็นการถ่ายทอดสดนะครับท่านดูถ่ายทอดสดอยู่นะครับถ้าเป็นช่องที่เห็นใน Facebook ออนไลน์ตอนนี้นะครับ สำหรับคนที่สมัครติวมาแล้วเนี่ยท่านก็ดูได้ไปจนถึงวันสอบนะครับก็ไม่ได้มีการลบแต่ประการใดเพราะผมเห็นมีสมาชิกเพิ่งจะเข้ามาใหม่นะครับก็ยินดีต้อนรับ นะฮะ เดี๋ยว ไปที่ตรงนี้ นี่คือตัวเลขครับ ใครไปสอบของกรมส่งเสริมล่าสุดที่สอบพนักงาน ก็ออกตัวเลขนี้นะครับ ใครไปสอบของกรมอุทยานเมื่อช่วงปีต้นปีที่ผ่านมาก็ออกตัวเลขนี้เลยครับ ใครไปสอบของสำนักปลัดกระทรวงมหาดไทยทั้งสองตำแหน่งไม่ว่าเป็นนักวิเคราะห์หรือนักจัดก็ออกตัวเลขนี้เลยครับ ซึ่งผมบอกตลอดเวลาผมติวนะว่าเลขเนี่ยท่านต้องจำให้ได้คือเลขสาม ห้า เจ็ด สิบเอ็ด หนึ่งร้อยแปดสิบไม่ใช่ใบหวยงวดนี้นะ แต่มันคือตัวเลขที่จะต้องจำ สาม ห้า เจ็ด สิบเอ็ด หนึ่งร้อยแปดสิบมันจำยากไหมฮะ ไม่ก็จำไม่ยากครับท่านสมาชิก สามคืออะไรฮะ สามคือสามวัน สามวันคืออะไร สามวันก็คือกฎหมายฉบับนี้เขาบอกว่า เรื่องไหนก็ตามที่ศูนย์รับคำขออนุญาตได้ตั้ง ธงอ่ะขออภัยครับเรื่องไหนก็ตามที่ศูนย์รับคำขออนุญาตได้รับเรื่องไว้ ท่านต้องส่งต่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องภายในสามวันทำการ นะ ภายในสามวัน สามส่ง ท่านขีดเส้นใต้คำว่าส่ง ส่งคือสามครับ กฎหมายฉบับนี้พูดถึงศูนย์รับคำขออนุญาต มีหน้าที่รับคำขอเป็นเหมือนเสมือนตัวกลาง เป็นเสมือนไปรษณีย์ พอรับเรื่องจากหน่วยงาน รับเรื่องจากบุคคลมาแล้ว ท่านก็จะต้องส่งต่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่นท่านรับคำขอคำร้องขอตั้งโรงแรม ท่านก็ต้องส่งให้อำเภอ ท่านรับคำร้องขอใบอนุญาตปืน ท่านต้องส่งให้อำเภอ ท่านรับคำร้องค่าไฟฟ้า หรือขอติดตั้งมิเตอร์ ท่านก็ต้องส่งให้การไฟฟ้า ท่านรับคำร้องขอออกโฉนด ท่านก็ต้องส่งให้กรมที่ดิน เพราะฉะนั้น หัวใจหลักของพรบอำนวยความสะดวกเนี่ย มันจึงอยู่ที่ศูนย์รับคำขออนุญาตนี่แหละครับ ศูนย์รับคำขออนุญาตนี่แหละ ทำหน้าที่เสมือนตัวกลาง รับคำขอรับค่าธรรมเนียม แล้วก็ส่งต่อ โดยเฉพาะคำขอ เขาขออะไรมาศูนย์รับคำขอต้องส่งต่อภายในสามวัน คำตอบ highlight keyword ของมันก็อยู่ที่คำว่าสามส่ง สามส่งเจ็ดแจ้ง เจ็ดคือแจ้งอะไรครับ แจ้งล่าช้า ส่วนราชการเจ้าของเรื่องรับคำขออ่าขออภัยครับ รับคำ อ่าถูกต้องรับคำขอมาจากชาวบ้าน นะครับ รับเรื่องมาจากชาวบ้าน โดยหลักแล้วเนี่ยนะครับ ในการพิจารณาเรื่องใดๆก็ตาม อย่างช้าที่สุดเนี่ยเจ็ดวันท่านต้องเสร็จ แต่เรื่องราวบางเรื่องเนี่ยเจ็ดวันมันไม่เสร็จนะ นะครับเจ็ดวันมันไม่เสร็จ ตัวอย่างเช่น ในเรื่องสัญชาติอย่างเงี้ย การสืบเสาะพยานหลักฐาน การไปหาสถานที่เกิด ไปหาหมอตำแยที่อ้างว่าทำเกิด ทำคลอด ไปหาสถานที่ที่อ้างว่าเกิดตรงนี้เจ็ดวันมันไม่เสร็จ เพราะฉะนั้นเรื่องบางเรื่องที่ประชาชนขอให้ทำเนี่ยขอให้ออกสัญชาติไทยให้สมมุตินะ เจ็ดวันมันไม่พอครับท่านสมาชิก เขาบอกไม่เป็นไรเจ็ดวันไม่พอแต่คุณช่วยแจ้งเขาแล้วกัน นะครับว่ามันถึงไหนแล้ว เพราะฉะนั้นในเวลานี้ส่วนราชการเป็นทุกข์มาก ด้วยพรบฉบับนี้แหละนะครับบอกว่าถ้าคุณทำเรื่องไหนไม่เสร็จ คุณต้องแจ้งความล่าช้าทุกทุกเจ็ดวัน เจ็ดแจ้งสามส่ง ห้าคือห้าอะไรครับ ไม่ใช่ห้าวันนะครับ ห้าคือห้าปี ห้าปีนับเรื่องอะไรครับ ห้าปีเป็นหน้าที่ของผู้อนุญาต ที่จะต้องพิจารณาปรับปรุงกฎหมายทุกๆห้าปี ตัวอย่างเช่นในกระทรวงมหาดไทยปัจจุบันเนี่ย เราก็มีการพิจารณาปรับปรุงกฎหมายในเรื่องของการจัดเก็บภาษีนะครับเมื่อก่อนเราเก็บภาษีโรงเรือนและที่ดิน ปัจจุบันเราก็เปลี่ยนเป็นภาษีที่ดิน และสิ่งปลูกสร้าง นะครับ เดิมเนี่ยกฎหมายเรี่ยไร มันก็เก่า ตอนนี้ก็เริ่มเสนอปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขกฎหมายพระราชบัญญัติเรี่ยไร พรบค้าของเก่าของกระทรวงมหาดไทยก็เป็นกฎหมายเก่า นะครับ ทุกวันนี้ก็พยายามที่จะปรับปรุง พรบอำนวยความสะดวกก็เลยบอกว่าอะไรก็ตามนะ ถ้าเป็นระเบียบกฎหมายที่อยู่ภายใต้หน่วยงานไหนเนี่ย ถ้าท่านดูแล้วมันไม่สะดวกแก่ประชาชนเนี่ย ทุกๆห้าปีช่วยพิจารณาปรับปรุงแก้ไขหน่อยได้ไหม นะครับ ก็คือต้องส่งเรื่องต่อไปเพื่อขอแก้ไข ถ้าเป็นระดับพระราชบัญญัติก็ต้องส่งเรื่องไปถึงสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา ส่งเรื่องไปให้ครม.ส่งเรื่องต่อไปเพื่อออกเป็นกฎหมายตามระบบของรัฐสภา อันนั้นก็ว่ากันไป แต่ท่านจำให้ได้แค่กันนะครับว่า ห้าคือห้าปี ผู้อนุญาตต้องเป็นคนพิจารณานะครับว่ากฎหมายของตัวเองล้าสมัยแล้วหรือยัง นี่คือห้าปี ร้อยแปดสิบ ร้อยแปดสิบ คือร้อยแปดสิบอะไรครับ ร้อยแปดสิบ คือร้อยแปดสิบวัน นะครับ เขาบอกไว้เลยว่านับตั้งแต่พระราชบัญญัติฉบับนี้มีผลบังคับใช้ หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนับไปต่อข้างหน้า คู่มือประชาชนต้องเสร็จ ปัจจุบันคู่มือประชาชนเสร็จหมดแล้ว ถามว่าใครเป็นคนทำคู่มือประชาชน คำตอบก็คือ ส่วนราชการนั่นแหละ เป็นคนทำคู่มือประชาชน ประเด็นมันมีในการออกข้อสอบ นะครับ โดยเฉพาะของกรมส่งเสริมที่ออกสอบระดับบริหารอำนวยการ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หรือ หกสิบสอง เนี่ย จำได้ไม่แน่ชัด แต่จำได้ชัดเจนในเรื่องข้อสอบ ข้อสอบมันถามว่าอะไรรู้ไหมครับ มันถามว่าคู่มือประชาชนเนี่ย พอทำเสร็จแล้ว เอาไปปิดไว้ที่ไหน นะครับ และคู่มือประชาชน รายละเอียดข้างในเนี่ย ต้องมีอะไรบ้าง นะฮะ รายละเอียดของคู่มือประชาชนต้องมีอะไรบ้าง และอีกประการหนึ่งก็คือ คู่มือประชาชนทำแล้วเอาไปเผยแพร่ไว้ที่ไหน นะครับ บอกไว้เลยว่าคู่มือประชาชนนั้นสามารถจะเผยแพร่ได้สามทาง ทางที่หนึ่ง นะครับ ก็คือ เผยแพร่ไว้ณสถานที่ รับคำขออนุญาต พูดง่ายๆก็คือเผยแพร่ไว้ที่สำนักงานของตัวเราเอง หน่วยงานไหนทำ ท่านก็แปะ ติดฟิวเจอร์บอร์ด ปิดไว้ที่บอร์ดประชาสัมพันธ์ของหน่วยงานนั้น ท่านก็ต้องปิดแปะประกาศไว้ ประการที่สองก็คือเผยแพร่ทาง ระบบอิเล็กทรอนิกส์ นะครับก็คือเผยแพร่ทางเว็บไซต์ก็ได้ปัจจุบันท่านกดเข้าไปปุ๊บ ท่านจะเห็นคู่มือประชาชนทางเว็บไซต์ เข้าไปในเว็บไซต์ของส่วนราชการไหนก็ตามเข้าไปในเว็บไซต์ของกพรท่านก็จะเห็น เข้าไปในเว็บไซต์อบต.เทศบาลอำเภอท่านก็จะเห็นคู่มือประชาชนที่หน่วยงานนั้นๆเป็นผู้รับผิดชอบก็จะมีประกาศไว้ในเว็บไซต์ ประการที่สามครับ เผยแพร่โดยการถ่ายสำเนาให้ประชาชน ประชาชนก็อยากได้คู่มือ ก็ต้องให้เขาถ่ายสำเนาไปนะครับจะเก็บค่าใช้จ่ายด้วย ก็เก็บได้หน้าละหนึ่งบาท นี่คือกระบวนการของการเผยแพร่คู่มือประชาชนซึ่งต้องทำให้ได้ทั้งสามระบบคือ หนึ่ง เผยแพร่ไว้ณสำนักงาน เผยแพร่ไว้ทางระบบ อ่าเขาเรียกว่าอิเล็กทรอนิกส์ และก็เผยแพร่ด้วยการให้ประชาชนเข้ามาคัดลอกทำสำเนา เพื่อใช้ประโยชน์ คู่มือประชาชน ส่วนคำว่าคู่มือประชาชนประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวติดตามกันตอนที่ทำข้อสอบเป็นข้อสอบเก่าผมมีข้อสอบเก่าเรื่องนี้ครบทุกสนามตั้งแต่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จนถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ออกข้อสอบซ้ำๆไม่ได้ยากนะครับใครอาจจะไปหามาก่อนล่วงหน้าก็ได้ นะครับเอาแล้วครับกลับมาที่เลขสิบเอ็ด เลขสิบเอ็ดคืออะไรครับท่านสมาชิก เลขสิบเอ็ดเนี่ย เป็นหน้าที่ของศูนย์รับคำขออนุญาต ศูนย์รับคำขออนุญาตเนี่ยนอกจากจะสังกัดในสำนักนายกรัฐมนตรีแล้วเนี่ย มันสามารถตั้งได้ทุกจังหวัด นะครับ ตั้งได้ทุกจังหวัด ถามว่าตั้งศูนย์รับคำขออนุญาตมาเพื่ออะไร เพื่ออะไรครับศูนย์รับคำขออนุญาต นะครับ คำตอบก็คือศูนย์รับคำขออนุญาต ตั้งมาเพื่อหน้าที่สองประการ หนึ่ง อำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชน สอง ทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางในการรับคำขออนุญาต ถ้าเป็นไปรษณีย์ก็เหมือนกับไปรษณีย์บางซื่อ นะครับเป็นศูนย์กลางของการกระจายไปรษณีย์ เป็นศูนย์กลางของการกระจาย คำขอ ประชาชนอยากได้อะไรขอเข้ามา เดี๋ยวกระจายไปให้ ประชาชนสะดวก สอง มีศูนย์กลาง อันนั้นคือวัตถุประสงค์ ของการตั้ง ศูนย์รับคำขออนุญาตมีหน้าที่อะไรบ้าง หลักๆมีอยู่สิบเอ็ดหน้าที่ ฟังไม่ทันก็รีเทป รีไลฟ์เอา หนึ่ง รับคำขอและค่าธรรมเนียม นะครับ สอง ให้ข้อมูลแก่ประชาชนในกรณีที่ประชาชนสงสัย สาม นะครับ คอยติดตามเร่งรัดหน่วยงานที่มีหน้าที่พิจารณาอนุญาต สี่ เสนอแนะต่อรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรี ห้า รวบรวมปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้นจากการพิจารณาตามกฎหมาย ห้าละ เหลืออีกหก เหลืออีกหกนะครับ มีห้าแล้ว ท่านต้องจำห้าให้ได้ก่อน เหลืออีกหก คล้ายๆกัน นะครับ อีกหกประการก็เช่น รับค่าธรรมเนียม นะครับ พิจารณาปรับปรุง ร่วมกันกับส่วนราชการนะครับ นำเงินส่งคลัง อะไรเหล่านี้เนี่ยนะครับ เดี๋ยวจะได้ไปพูดกันในตัวข้อสอบแล้วกัน นะครับ มีประเด็นไหนอีกที่เกี่ยวข้องกับศูนย์รับคำขออนุญาต อ่ะโอเค มาตราสิบห้าแล้วก็มาตราสิบหก แต่โดยหลักกฎหมายก็จะถามนะครับ ในตัวข้อสอบก็จะถามไม่ยาก ก็จะถามว่าหน้าที่ของศูนย์รับคำขออนุญาต รับอุทธรณ์รับค่าธรรมเนียม รับคำขอ ให้ข้อมูลชี้แจง นะครับ รวบรวมปัญหาส่งต่อ โดยหลักๆ ไม่ได้มีหน้าที่พิจารณาคำขอนะ ศูนย์รับคำขอเนี่ยต้องส่งไปให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องภายในสามวัน มาแล้วมาแล้วนะครับ มีสมาชิกถามว่าอาจารย์มาหรือยัง <laughs> มาเลยครับ เอาละครับ ไม่ได้ยากมากนะครับ ไม่ต้องกังวล ในเรื่องของพรบฉบับนี้ ออกประเด็นเท่าที่เราติวกันนี่แหละ นะครับ เมื่อกี้ค้างไว้เป็นการบ้านตัวหนึ่งใช่ไหม ถามว่าในคู่มือประชาชน ต้องมีอะไรอยู่บ้าง นี่คือข้อสอบเก่าที่เคยออกไปล่าสุดเลยว่าคู่มือประชาชนต้องมีอะไร นะ หลายคนดูแล้ว เอาละครับ เดี๋ยว มากันค่ำนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมทำแล้วก็อัปโหลดลง YouTube ให้นะครับ เดี๋ยวไปติดตามกันถ้าใครไลฟ์สดไม่ทันก็เดี๋ยวดู YouTube ขอบคุณและสวัสดีครับวันนี้